หุ้นเด่นมาฝากก็คือตัว ILINK นะครับ
ค่ะ ตัว Fundamental เนี่ยเราคุยกันมานานแล้วนะคะ ว่าปีนี้ในส่วนของการขายสาย สาย แลน สาย ยู ที พี Network Server ต่างๆ ปีนี้จะเป็นปีที่เติบโตยกชุดเลย เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันเป็นของที่เป็น Generation เก่า พอตอนนี้มันมา Generation ใหม่ ทุกคนเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนสายเปลี่ยนระบบ คือเริ่มตั้งแต่ตัวโครงสร้างพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งจริงมันเห็นตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งแล้วนะคะ ยอดขายเขาโต ยอดขายเฉพาะในส่วนของที่เป็นสายขายสาย สาย network สายแลนพวกนี้ค่ะ โตมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ขนาดว่าไตรมาสหนึ่งเป็นไตรมาส soft ๆนะคะ เป็น low season ด้วย อันนี้มาตั้งแต่ไตรมาสหนึ่ง ปีนี้ตัวสายที่เป็นธุรกิจหลักดั้งเดิมของ ILINK จะเป็นพระเอกนะคะ ส่วนที่เหลือ ITEL นี่ไม่ต้องพูด ปีนี้ ITEL เขาก็ดีอยู่แล้ว อีกอันนึงจะเป็นงาน อี พี ซี งาน อี พี ซี คืองานงานเหมือนงานรับเหมาก่อสร้างเนี่ยค่ะ งานรับเหมาก่อสร้างอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสายไฟ แล้วก็เราทราบกันดีอยู่ว่าโครงการเกาะเต่าเขาประมูลกันไปแล้วตอนกลางเดือนมีนานะคะ ตามข่าวเราก็เห็นว่า ILINK เป็นคนที่เสนอราคาต่ำสุด ตอนนี้งานยังไม่ได้ประกาศเขายังไม่ได้รับ award สักที เพราะว่ามูลค่างานมันใหญ่อะค่ะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน ทางอีกฝั่งหนึ่ง พี อี เอ อ่ะ กฟผ.ค่ะ บอกว่ามูลค่างานมันเยอะ เดี๋ยวเราขอดูรายละเอียดกันก่อนนะ ก่อนจะ award ให้คุณ อันนี้ก็รออยู่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ จริงๆมันน่าจะเป็นสักประมาณกลางเดือนที่แล้วอ่ะ ก็รอต่อไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เอาเข้ามารวมในประมาณการนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการต่อราคากันอีกเล็กน้อย แล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้โครงการอื่นๆ คือเขาไม่ได้รอโครงการนี้โครงการเดียว ในระหว่างที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีรู้สึกจะ แจ้งตลาดไปอยู่งานหนึ่ง สามร้อย กว่าล้าน ก็เป็นงานสร้าง substation ได้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ งานที่น่าจะมีงาน substation อยู่จังหวัดหนึ่ง มูลค่างานน่าจะ สามร้อย กว่าล้าน ก็แว่วๆมาว่าชนะงานประมูลเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอประกาศนะคะ รวมแล้ว backlog วันนี้ที่มีเป็น backlog ที่มีกำไรทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ งานในมือตอนนี้น่าจะประมาณแถวๆพัน พันต้นๆ ถ้าประกาศอันใหม่ที่กำลังจะประกาศอีก สามร้อย กว่าล้านก็น่าจะ ประมาณสัก พันสาม พันสี่ ประมาณ พันห้า อะไรแถวๆนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเข้ามาเติม แล้วก็มี ITEL อีกคนที่ ITEL เขาก็มีอะไรของเขาก็ไป เอ็ม แอนด์ เอ ไปอะไรของเขามีเอ่อ Data Center มีพันธมิตรเจ้าใหม่ มีต่างชาติเข้ามา ก็ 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 ITEL ปีนี้ก็ดีกว่าปีที่แล้วนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยที่เลือกเพราะว่าเป็นหุ้นที่ปีนี้กำไร จะบอกว่า turnaround ก็ไม่ถูกนะ คือเขาก็มาดีเรื่อยๆ แต่ปีนี้กำไรจะไม่ได้โตแบบ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่า จี ดี พี อ่ะ แต่ปีนี้กำไรจะโตแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่สำคัญคือ พี อี ต่ำนะคะ พี อี แค่ สิบ กว่าเท่า คือถ้าดูเขาในกลุ่มพวกเทคโนโลยีด้วยกันเนี่ยที่ พี อี กัน ยี่สิบ กว่า คนนี้ พี อี แค่ สิบสอง เท่าเองอะค่ะ และ dividend ก็ไม่ขี้เหร่เลยด้วย
ครับ
dividend จ่ายดีค่ะ ปีประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีละสองหน ก็เลยเลือก ILINK มาเป็นหุ้นเด่นวันนี้ราคาเป้าหมาย สิบสอง บาทค่ะ ยังไม่ได้รวมเกาะเต่าค่ะ
เข้าตีหมดเลยนะครับกำไร คิว สอง เร่งขึ้นครึ่งหลังดีต่อนะครับมีข่าวดีจาก เคเบิลเกาะเต่าที่รอประกาศนะครับแล้วก็กำไรปีนี้ปีหน้าโตเฉลี่ยปีละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พี อี แค่ สิบสอง เท่าอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ พี อี ต่ำน่าจะจำกัด downside ได้ดีแล้วก็เมื่อวานนี้มีแรงซื้อมาตอน สี่โมงนะครับแล้วก็ทำให้ราคาทะลุแนวต้านแรกที่ เก้าบาทห้าสตางค์ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นด้านบนจะเห็นว่าค่อนข้างโล่งนะสำหรับตัว ILINK วันนี้ก็เลยหยิบมาแนะนำเลยนะครับทั้งพื้นฐานทั้งเทคนิคดูดีนะครับฝากเอาไว้ราคาเป้าหมาย สิบสอง บาทนะครับ